สวัสดีครับร้านกรนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่หมู่บ้าน JSP นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับแล้วก็ ชิดขวานะครับยูเทิร์นแรกนะครับมองขวามือจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับหมู่บ้าน JSP นะครับ ออกมาเน้นขายออนไลน์นะครับเพราะว่าออนไลน์ตอนนี้มันเยอะกว่าคนมาหน้าร้านนะครับ ก็เลย แนะนำก็ ออนไลน์นะครับแล้วก็พวก Shopee พวกนี้นะครับจะสะดวกนะครับมีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยจะมีทั้งหมด 3-4 แบบนะครับ มันจะมีคลาสสิกญี่ปุ่นก็คือตัวนี้นะครับคลาสสิกแล้วก็ ตัว100 ปีนะครับแล้วก็ตัว original นะครับก็จะมีโลโก้ เอ้ยไม่ใช่ US Original นะครับก็จะมีโลโก้เล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็ Made in Japan เลยนะครับ Made in Japan ก็จะเป็นปั๊มตรงนี้นะครับ แพงสุดก็ Made in Japan นะครับประมาณ 6,000 กว่าบาทถึง 7,000 แล้วแต่ค่าเงินนะครับ ตัวนี้เป็นคลาสสิกนะครับพอดีว่างานไทยอ่ะ มันไม่ค่อยผลิตนะครับ ปีนี้ยังไม่ได้ของเลยจนตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะยังจนตอนนี้ ปีกว่ายังไม่ได้ของเลยนะครับมันจะเป็นสี พิเศษนะนานๆจะผลิตสักทีหนึ่งนะครับงานไทยนะครับ ตัวนี้เป็นของ สินค้าที่จะได้จากญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับญี่ปุ่นจะอนุรักษ์ original นะครับก็คือดั้งเดิมนะครับ กล่องเหมือนกล่องงานไทยสมัยก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ ใครที่เคยซื้องานไทยก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็น ชื่อรุ่นนะครับรหัสสินค้านะครับแล้วก็ไซส์นะครับ Make in ตรงนี้นะครับญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกมี 3-4 แบบนะครับคลาสสิกเลยคือตัวนี้นะครับก็จะเป็นอินโดนะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กระดาษญี่ปุ่นก็จะเป็นปั๊มที่ผมเคยลงเอาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันขาด อันนี้ของ ผมไม่ได้มีสต็อกนะลูกค้า pre-order หมดเลยนะครับคนนี้ได้เร็วมากเลยนะไม่ถึง30วันประมาณ25วันได้อะ โอนเงินมาวันที่24ผมจำได้เลย วันนี้ที่เท่าไหร่ วันนี้26นะครับ30วันแล้วมั้ง จำใช่นะเดี๋ยวผมหาข้อมูลก่อน กระดาษก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นปั๊ม Converse นะครับ เดี๋ยวมันขาด กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีใบญี่ปุ่นมาให้นะครับ ไม่ใช่ใบ cer นะครับ ประมาณนี้นะครับ ญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็น ยางนะครับคือญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนบ้านเราคือวัสดุที่เขาเอามาผลิตเนี่ยเป็นวัสดุที่ดีที่สุดนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นรองนะครับ Made in Japan ก็จะดีขึ้นนะครับ ก็มีคลาสสิกนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าอะไรมาจากญี่ปุ่นคือจะเป็นขอบผ้าหมดเลยนะครับขอบผ้านะครับ ขอบผ้าหมดเลยนะครับ เดี๋ยว ขอบผ้าหมดเลยนะครับ ลักษณะรูปทรงเดิมนะครับแค่วัสดุที่ดีขึ้นนะครับ ปั๊มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บ้านเราก็ยังเป็นสกรีนอยู่นะ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกเอาไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ลิ้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ข้างในนะครับข้างในก็จะเหมือนเดิมนะครับเป็นฟอนต์เป็น Converse ฟอนต์เดิมนะครับฟอนต์เก่านะครับ ยังไม่เป็นฟอนต์ใหม่นะ ยังไม่เป็นฟอนต์ใหม่ คืออย่างที่ผมบอกอะญี่ปุ่นก็จะเป็นอนุรักษ์แบบเดิมๆหมดเลยนะครับป้ายก็เป็นป้ายเดิมนะครับป้ายเดิมเลย All Star ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็น Converse อยู่ข้างบนเนาะ ประมาณนั้น Converse แล้วก็มี Converse เล็กๆอยู่ข้างบนแล้วก็ All Star ข้างล่างนะครับ พื้นเหมือนกันนะครับ ญี่ปุ่นก็จะมีปั๊มบ้านเราไม่มีปั๊มแล้วนะครับ ญี่ปุ่นก็จะมีทุกเบอร์นะครับ 4 4.5 ถึง 10 11.5 นะครับ อย่างที่บอกนะครับคือเบอร์เนี่ย ถ้าบ้านเราลูกค้าซื้อ 0.5 เมื่อไหร่นะ แล้วราคา1,000 กว่าบาทนะเป็นไปไม่ได้นะครับมันของปลอมนะครับ อย่างตัวเนี้ยบ้านเราขาย 2,100 นะครับตัวเนี้ยนำเข้ามา 4,500 นะครับตัวเนี้ย ที่ลูกค้าซื้อนะผมจำไม่ได้ละน่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก่อนนะ 2,000 2,800 3,400 3,400นะครับคู่นี้ 3,400นะครับก็ราคาอยู่ที่ค่าเงินนะผมบอกนะบางทีถูกบางทีแพงก็แล้วแต่ช่วงจังหวะที่ลูกค้าซื้อนะครับ ก็จะได้ป้ายแบบนี้นะครับ เชือก เป็นเชือกถักนะครับ ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรามันจะฟูฟูอันนี้จะไม่ฟูนะครับ ใส่เดินนะครับ มองยังไงก็คือมองที่ส้นนะครับ ส้นลักษณะนี้คือจะเป็นดั้งเดิมนะครับ แบบใหม่ก็จะมีคำว่า Converse เล็กๆอยู่ข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วัสดุที่ดีขึ้นนะครับ พื้นก็จะนิ่มนะครับ soft ก็จะหนา soft ก็จะหนากว่าบ้านเรานะครับ ประเทศก็อินโดนะครับ ประเทศอินโด โดยรวมแล้วก็เหมือนบ้านเรานะครับ เหมือนบ้านเรา แค่ คือมองตาเปล่าเหมือนกัน แค่วัสดุที่ดีขึ้นนะครับ ก็ ใครที่สนใจ งานญี่ปุ่นให้ผม pre ได้ผม pre ให้นะครับ ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะ บางคนก็ หามาให้นะครับ แล้วก็บางคนก็ไม่มีของนะครับ หมดแล้วหมดเลยเหมือนกันนะครับ บางตัวนะ อย่างไทม์ไลน์อ่ะ 8,500 เนี่ย ลูกค้าสั่ง 3 คนผมยังหาของให้ไม่ได้เลยนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ร้าน KRON นะ มีอะไรใหม่ๆผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ